ครับเป็นตัวอย่างการแก้เคสปากบนนะครับ คนไข้เคยผ่านการผ่าตัดมาหนึ่งรอบประมาณ 5 ปีที่แล้ว แล้วก็มีผังผืดนะครับทำให้กระจับไม่ค่อยได้นะครับ หลังจากนั้นคนไข้อยากมีกระจับคนไข้ก็ไปฉีดฟิลเลอร์นะครับบริเวณตรงกลางนะครับ ประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้หมอผ่าตัดนะครับ หมอก็แก้ผังผืดออกนะครับ พยายามรักษาความหนาไว้นะครับ แก้ผังผืดออกทั้งสองข้างนะครับ นอกจากนั้นพอผ่าตรงกลางที่เคยฉีดไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ ก็พบว่ามีฟิลเลอร์บางส่วนนะครับที่ไหลออกมานะครับทำให้เนื้อแหว่งไปนะครับ นอกจากนั้น บริเวณที่ฉีดฟิลเลอร์เนี่ยครับก็มีการหนาตัวของเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังขึ้นมานะครับ หมอก็ต้องตกแต่งบางส่วนนะครับ ดังนั้นเคสนี้หมอต้องใช้กล้ามเนื้อจากด้านข้างนะครับ มาปลูกนะครับ แทนเนื้อที่แหว่งจากการฉีดฟิลเลอร์แล้วไหลออกมานะครับ ก็ปลูกตรงกระจับนะฮะดันไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแต่งกระจับให้ได้ส่วนให้ได้ทรงนะครับ ทีละคำหลังจากนั้นก็ทำการเย็บปิดแผลนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทรงปากบนที่สวยงามมีกระจับนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะยังบวมอยู่แต่เมื่อเข้าที่แล้วคาดว่าจะสวยงามพอดีนะครับ